เห็นเครื่องนี้ทุกคนระวังไว้นะ ถ้าไม่ตั้งใจทำงานหนัก อนาคตอย่าว่าแต่งานหนักอย่างยกอิฐ แม้กระทั่งงานช่างเช่นก่อผนังก็น้อยลง ตอนนี้ใครยังใช้เครื่องเชื่อมไฟฟ้าอยู่อีก มีมันนี่ ทองนาคทองแดงและอลูมิเนียมก็เชื่อมได้ การใช้งานง่าย รอยเชื่อมสวยงามและแข็งแรง ไม่ต้องขัด สามารถผลิตความร้อนสูงถึงหลายพันองศา ถังน้ำมันถังน้ำก็ง่ายๆจัดการได้ ทุกคนในครอบครัว อย่ายุ่งกับงานก่อน ขอบอกข่าวดีให้ทุกคนรู้ คนที่ซื้อมาแล้วทุกคนรู้ดี ราคาก่อนหน้านี้มันแพงมาก วันนี้ใครที่เห็นวิดีโอนี้ จริงๆ แล้วได้กำไรมาก วันนี้โรงงานให้ส่วนลดใหญ่ที่สุดกับเราแล้ว
ใช้โอกาสนี้พูดอีกครั้ง ราคาจากโรงงานจะถูกลงไม่แพงขึ้น ปืนเชื่อมตะกั่วของเรานี่ ไม่ต้องเสียเงินเท่ากับค่าอาหารมื้อหนึ่งเลย ยังแถมลวดเชื่อมตะกั่วให้ด้วย ส่งฟรีทั่วประเทศ จัดส่งถึงบ้าน
ให้คุณใช้ตัวนี้ ฉันก็ไม่อยากซื้อหรอกนะ แต่มันจริงๆ แล้วถูกมาก สินค้าดีมาก ของแถมก็ดี ตัวเดียวก็ตอบโจทย์ครอบครัวหนึ่งได้ รู้สึกเสียดายจริงๆ เสียดายที่ไม่ได้ซื้อเร็วกว่านี้ วันนี้ขณะที่โรงงานขายตรง ฉันก็ซื้อเพิ่มอีกสองตัว มีใครเคยใช้เตารีดไฟฟ้าแบบนี้บ้างไหม แค่กดปุ่มก็จะออกลวดอัตโนมัติ ใช้มันเชื่อมดูดนั้นสะดวกมาก สามารถใส่ลวดเชื่อมตะกั่วได้ทั้งม้วน เสียบปลั๊กไฟ เปิดสวิตช์ก็ใช้งานได้เลย ตัวทำความร้อนเร็วมาก เวลาเชื่อมไม่ต้องถือลวดเชื่อมด้วยมือ ใช้มือเดียวก็ทำงานได้ เตรียมไว้ที่บ้านสักตัว สะดวกและใช้งานได้จริง
มีซื้อมีแถม มีซื้อมีแถม คุณสั่งซื้อปืนเชื่อมตะกั่วตัวนี้ ฉันจะให้ลวดเชื่อมตะกั่วมาด้วย ฉันขอย้ำอีกครั้ง ฉันคือเจ้าของโรงงานต้นทางของปืนเชื่อมตะกั่วนี้ ฉันทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ ปืนเชื่อมตะกั่วที่สามารถทำความร้อนได้เร็ว และสามารถใช้งานด้วยมือเดียว คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอ โรงงานจะจัดส่งให้คุณฟรี
นี่คือปืนเชื่อมตะกั่วแบบใหม่ สามารถเชื่อมโลหะต่างๆ ได้ที่บ้าน ใช้งานเมื่อเสียบปลั๊กไฟ ใส่ลวดเชื่อมตะกั่วก็พร้อมใช้ การใช้งานง่าย ความแข็งแรงสูง วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ดีหรือไม่คุณลองใช้ดูก็จะรู้ คนสมัยนี้ฉลาดจริงๆ ก่อนหน้านี้ต้องใช้เครื่องเชื่อมไฟฟ้าเมื่อต้องการเชื่อมบางอย่างที่บ้าน ตั้งแต่มีปืนเชื่อมตะกั่วรุ่นนี้ ไม่ต้องใช้สารช่วยเชื่อม ไม่ต้องยกไปยกมา ทุกอย่างที่บ้านไม่ว่าจะเป็นทองนาคทองแดงเหล็ก อลูมิเนียม ใช้มันแล้วง่ายดาย หม้อชามที่บ้านพัง ท่อน้ำรั่วก็สามารถเชื่อมได้ แม้กระทั่งเชื่อมสายนำไฟบนแบตเตอรี่ก็ไม่ใช่ปัญหา ของดีขนาดนี้ วันนี้มีกิจกรรมใหญ่ ราคาทดลองวันนี้ส่งฟรีถึงบ้าน โรงงานเพียงต้องการตอบแทนแฟนๆ ของเรา ให้เราได้ลองสินค้านี้ ดีหรือไม่ ทำการโฆษณาด้วยชื่อเสียง ครอบครัวที่รู้สึกว่ามันดี ถึงเวลาสนับสนุนก็ได้ ครอบครัวที่ได้รับสินค้า ถึงเวลาให้คะแนนดีก็พอ
สำหรับเพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบหน่อยนะ ดูกิจกรรมของเรากำลังจะจบแล้ว สินค้าในโรงงานก็ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว รถขนส่งเต็มก็พร้อมจะส่งออกไป เพื่อนๆ ที่ต้องการ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด